พบกับเราทีมทนายความดอกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตีธนิพลสปักษาทีมทนายความดเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา ตอบคำถามแฟนเพจนะครับที่ได้ถามกันเข้ามาในอินบ็อกซ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องอของการฟ้องชู้นะครับผมซึ่งเขาก็ได้ถามมาในทำนองที่ว่าเนี่ยทางสามีเนี่ยมีชู้อยู่นะฮะต้องการที่จะฟ้องนะครับทางตัวของหญิงชู้คนดังกล่าวนะครับโดยที่การฟ้องเนี่ยก็จะเรียกร้องไปทางค่าเสียหายนะครับ จำนวนห้าแสนบาทนะครับและก็อยากจะฟ้องขอให้เขาเนี่ยยุติความสัมพันธ์ฉันชูษาดังกล่าวลงนะครับเกรมาถามมาปรึกษานะถามว่าจะทำจะทำในทำอนองนี้ได้หรือเปล่านะจะต้องขอในทำอนองนี้หรือเปล่านะครับในส่วนนี้ผมก็ต้องขอเรียนในเบื้องต้นนะครับว่าการฟ้องขอให้บังคับ เอากับทรัพย์สินเนี่ยเรียกค่าเสียหายเป็นเงินเนี่ยอันนี้ทําได้นะครับผมเรียกร้องเงินห้าแสนบาทเนี่ยอันนี้ทําได้เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับแต่ประการที่สองนะครับที่ฟ้องเพื่อร้องขอให้สาเนี่ยมีคําสั่งให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอเรียนว่ากฎหมายเนี่ยยังไม่เปิดช่องให้สามารถที่จะเรียกร้องในข้อนี้ได้นะครับสานันก็ไม่สามารถที่จะก้าวล่วง เข้าไปบังคับให้นั้งสองฝ่ายเนี่ยยุติตรงนี้ได้นะฮะซึ่งประเด็นเนี้ยก็ก็เคยเป็นที่โต้เถียงโตแย้งกันในชั้นศาลนะฮะว่าทำได้หรือไม่นะครับในในอดีตนะฮะจนกระทั่งมีการอออกเป็นคาพิพากษาของศาลฎีกาฮะที่4 0 1 4ู2 5 2 5นะครับได้มีการวิจัยเอาไว้ว่าการที่จําเลยแสดงตนเปิดเผยว่าตนมีความสัมพันธ์ กับสามีโจ์ในทะนองชู้สาวนั้นโจ์จะขอบังคับให้ใหระง,งับการโจ์จะขอให้ศาลบังคับจำเลยให้ระง,งับการมีความสัมพันธ์ในทะนองชู้สาวกับสามีโจ์ด้วยไม่ได้เพราะโจทมีมีแต่เพียงสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าทดแทนจากจำเลยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา152 3สวรรค2นะครับคำขอดัง่กวเนี่ยโดยสภาพจึงไม่เปิดช่องให้ศาลบังคับคดีได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะคำพิพากษาสารดีกาดังกล่าวเนี่ยก็พอจะสรุปได้นะครับว่าคําร้องขอที่ให้ศาลสาัส่งให้ยุติความสัมพันธ์ฉันชู้สาวระหว่างสามีกับหญิงชู้เนี่ยไม่สามารถทําได้ครับนะครับผมเนาะยังไงก็ต้องขอฝากกาันไว้เท่านี้นะครับเกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมายเรื่องของการฟ้องชู้นะครับในคลิปหน้านะครับผมจะเป็นประเด็นอะไรนั้นเนี่ย ก็ฝากให้มาติดตามกันนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ